สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้มา อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่าวเด๊ะๆครับผม เห็นแต่เถียงนา กับเสียงอยู่บ่น้อ โอ้ไฟ บ่โอ้เพิ่นคือแอมดีแท้วะ
โอ้ยกำลังพัฒนา
นี่ครับ
ก่อนไม่ค่อยพัฒนาเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
บ่ โอ้อยู่เตือนเพิ่นกำลังเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังอยู่ตัวนี้ครับ
ดาวหลังคาไหมครับ
โอ้ เพิ่นเฮ็ด ซานยืดออกมาอีกครับผม เก่าเพิ่น สิเฮ็ดบอลดูดาว โอ้แม่นดึงโอ้ดึงดาวก็ดูดาวแล้วครับ ประมาณนั้น
ดาวไม่มีไฟพรหรอก
โอ้ นี่ครับผมเบิด วานเขาในเมืองครับ ไป เล่น
ไปยังไง
ลูกไส้
วันไปซื้อทอง
บ่มี ไปซื้อหรอกตั้งแต่จะไปขายแต่ว่าหาแนวไปขายอยู่ เขาไปเขาบ่ต้อนรับดอกเขาว่าบ่มี เขาเจ้าบ่อยากเว้านำ
บ่ เฮ้ย
นี่ครับผมได้ อาหารทะเลมาจักหน่อยครับผมได้แมงกะพรุนกับ หมึกกรอบ เดี๋ยวผมสิมาก้อยมายำมา แซ่บๆอยู่กลางทงคือเก่าล่ะครับ
ได้อาหารทะเลอีกแล้ว
ตัวนี่น้ำสางเจ้าบ่อึดจักเที่ยล่ะบ่เบิด
นี่วัตถุยางเหรอ
ครับ กำลังแอมครัวเดี๋ยวผมจะ
ไม่ครับเขาแต่เฮ็ดอันนี้แล้วครับ
คั่วพริกแห้งกันครับ คั่ว
เดียวให้ มา
ครัว เฮ็ดก้อยดอกว่า ไอ้หั่นล่ะเอาอยู่ ง่ายๆไม่ต้องไป ยุ่งยากหรอก
มันพัฒนามันยากนะ มัน สายเข้าหม้อเข้าปีนลงยาก
โอ้ มัน นี่ว่าที่ไปที่มาถึงว่าได้แอมไว้นี่
เขาเรียกข้าวคลุกคน
มัน จะง่ายเขาเข้าใช่ไหม
มันจะหยาเจ้า มันจะหัก
อ๋อวันนี้เป็นวันพฤหัสนี่ ขัวไม่ไหม้ครับผม หอม
ข้าวโพดสดจากทะเล
โอ้โห ลม <coughs> ดับก่อนขวดซะก่อนนะครับ ยังจะต้มน้ำร้อนๆลวก รู้สึกว่าจะแสบดังเลยครับ ดังแห้งบ่มีอยู่ แสบดังแล้ว อุ้ย รู้สึกจะไม่ไหม้แล้ว ขั่วไม่ไหม้ครับผม กล้อย นี่ครับ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดอ้อยบ่พี่
บัว
มีอ้อย
สวัสดีครับ
ม่วงบ่
ปลูกแต่มันกับมะม่วงนี่แหละ
มัน
พอแล้ว โอ้ยหอมห่วยอยู่ครับ นี่แหละมันได้การ
ไอส่วนทวน หอมไม่ห่วย
หอมตัวคั่วใหม่ๆเนาะ คั่วไม่ไหม้ ผู้สาวมาหาติ เห็นผู้สาวเด้อ
เรียมเขาบ่ น้องไหม
เห็นผู้สาวมา
เรามาอ้อยเพิ่นบ่
โอ้ยก้อย อาหารทุเรศ มันกระหน่ำเปียเพิ่น เพราะว่า อยู่ในน้ำสางเพิ่นยังเหลือหลายอยู่ครับ เทิงปูม้าเทิงหยังแน่แล้วอยู่ในสางเพิ่นเดี๋ยวมือใหม่ไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เออ
นี่ครบสุดครับ มีดกงมังกร
นี่ล็อบสเตอร์พร้อม แต่เราต้องไป ลวกจักหน่อย รวน
หลายรถ
อย่าลวกนานมันจะเปื่อย ก้อยใส่บักกอกนี่แล้ว
กว่าเจ้าไม่ได้ใส่มือก็เสียบแต่ว่า
ต้นอยู่นานเดี๋ยว
โอ้ยมาเสียบอีนี่ห้อยต่ำใส่ นั่นเจ้เขาต่ำใส่อันห้อยมันมาใส่อันตั้งมันยังก็
เดี๋ยวซุมหนึ่ง
ขนาดต่ำแข็งโตเสียบเนาะ ก็ต้องกวางเอ้ากวางเสียบแล้วมา
ไม่อะไรนี่ คือมีร่อง
โอ้ยไม่มีหน้าต่างเก่าอ่ะ คุณหลานมองไฟใหม่ว่ะ เพราะเขาเกิดมาทำลายล้าง โอ้เสียบเลยวะ ว่าเป็นของหวาน
นะ ลวกพอซ้ำหนึ่งนี่บ่ต้องซ้ำสองครับผม
ว่าแม่นเฮ็ดอันเฮ็ดอันมันเกี่ยวเฮ้ยเกี่ยวไป
เออ
โอ้ยหอยมันยังเอาอันเกี่ยวห่างตัวมันเฮ็ด โอ้เฮ็ดไปว่ะ แล้วยามแลงมันผมดีแม่ทางนี้เฮ็ดไปมาดีหน่อย อ้าวว่างๆ โอ้มีงานอ้อมดูนี่เหรอ งานไปเรียนอยู่บ้าน
เนื้อยุงสีละในการแล้ว
เดี๋ยวว่า ไอ้ส่วนอยู่ มันนี่เลยเลย ไม่ใช่ของว่าแอมมันแล้วที่ไหนมันซ้ำมันไหวมันเกิดเท่าไหร่
ครับใส่บักกอกครับผม ก้อย หมึก สีกใส่เลย ใส่สองหน่วยไปเลยโอ้น้ำแตกครับผม
น่ากลัว ยังคน ยิง
โอ้ย
ยังไหว
หวงผู้สาวเนาะ
ฮะ
หวงสาว ชูรสครับ อุ้ยโลลงคักจ้ะ
ลองอยู่บ่ โอ้เขาดีเลยเบาดี แป้งแป้งไหม เด็ดขาด ดูเขาอยู่อ่ะข้อคือบาดไปแล้วไปไหม เลย โจมตี โอ้ยแต่เขาไปซอยวัดญาติเด้ผู้เดียวคน
โอ้หอมครับหอม หอมกินบักกรอก โอ้ โอ้ได้การอยู่ครับใส่บักกอก
โอ้ย มันกินอาหารทะเลจักเที่ยกินแต่ปลาแดก แซ่บว่ะเจ๊งเจ๊งหาที่คอแมวมากินข้าวไหม ป้าเบี่ยวไก่อีกหน่อย
เมนูที่สองครับผม
ไม่ดัก
นี่แมงกะพรุนสดครับ ก้อยสดเลยใส่บักกอกคือกันละ
ไม่ได้หมดเงกว่ะ
บัว ซอยหน่อยครับ
ไม่ได้เกียบว่ะ
มันตอนมาโพดบัว
ผมงามเลย ไม่นั้นเราดีนะในการนี้ เดี๋ยวงูเลยว่ะ
โอ้ย
งูเห่าน้ำเศร้าแดดร้อนๆมันออกพิงแดดนะ
เออนั่นละข้อยเคยเหยียบคือกัน
นั่นแหละอยู่เหมือนป้าเขาคอยว่าที่ย่างไปอินเดียนเขาเห็นเขาเหยียบมันรถมันเหยียบไปอยู่หันห้วยรถรุดคว้างสองสามคว้างมันดิ้งหัน ไปเกี่ยว ห้วยได้มากองเขาหนูเที่ยวสองสอบมันได้หรอเขาเหยียบไปเลยรถไงเขา
แม่นอีหลี
มันเหลียไปอยู่หั่น เพราะว่าเขาไปเก็บนายย้ำเสามันว่าพยายามบวงมาเห็นไว้ครับถือกระสอบก็ขึ้นไปเนาะ
โอ้
ไปหอดยังกันเกียบมันเขาขามันต่อเพียงมันสูงมันเป็นคว้าง
อืม
ยกขึ้นห้วยเขาว่ามันสไปเดอร์แมนห้วยกันคว้ามันแม่
อืม
มันพึ่งมันพอเห็นเขาไหมแต่ว่ามันโอ้เขาบ่เคยเห็นงูเขาเลย เป็นสีเดียวเลยโตสีเปียกเขานี่พึ่งคว้าขึ้น ยกขึ้นสูงซับ
ออกมานอนน้ำมันตัว
โอ้ยตกใจเว้นน้องหัวอยู่โปรตีนแลนเลยแล้วแลนเขาก็มา ฟังถุงผ้าไว้ได้มีดแลนว่าเอาพี่เด้
อืม
ตัดมาอยู่ค่าอยู่พี่เดียวกัน ขึ้นอยู่สูงเลี้ยวหามันตึกสะท้อนแสงแดดมันเหยี่ยมโม่งก็ดอกมึงว่า ล่ำบอกซับไม่ห้องเด้ โอ้ตกนี่มันก็เห็นงูห้องเดี๋ยวมันไงครับกูว่าทุกว่า มันสู่ค่ะเด้ โอ้ขันแม่นกล้วยงัวกล้วยยังแท่นเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วยบอกว่ามันน้ำตะกร้า บ่อยู่ไหม มีกระสุนไพ่ยันถือเจ้าของจับได้แต่หางอยู่มือเขานี่หูโอ้
อืม
ตายตาย แม่นนี่กินดงฟ้า เป็นธรรมดาตัวมันตัวใหญ่เขา ทำสายอย่างทำ
นี่เด้ว่าบ่ได้มานำ
บอก โอ้ยเหมือนมันเสียบเข้ามาอยู่
หลายแท้
ความกบใส่ผักกระแยงนั่นแหละแล้วแต่ว่าเสียงมาใหม่เด้อ
อืม
ตอนนี้มีก่อไฟเลี้ยงน้องเขาอยู่เลย
โอ้ โอ้อันนี้ก็เด็ดคือกันครับก้อยใส่บักกอก ก้อยครั้งแรกเด้อนี่อ้าวลองเบิ่งนะครับเด้อสูตรนี้
แลนบ่ล่ะย่าน
แมงกะพรุนก้อยใส่บักกอก
อยู่แลนเขาปลาอยู่บนพื้นบ่
เว้ย มันอร่อยแล้ว นอนอมอยู่เบิดคืน
บ่ละลายดิ
มันบ่ละลาย
มันหวานเลยเนาะบักกวางยังกินน้ำมันเป็นยาแบบคล้ายๆกับสมหม้อกับพวก
อืม แซ่บคือกันมาบักกอกต้นนี้โอ้ยสิไปเอามาไว้อีกอยู่ดอก
แม่นบ่
อืม
ห่วยเก็บไว้ดูห่วยกันก็
อืม
ต้องคิดไว้ก็ได้กัน
นี่ครับ ก้อยใส่บักกอกทั้งสองเมนูเด็ดแซ่บหอมด้วยกันครับผม โอ้
หอมหวนๆเลยบ่
ซีมมึงแล้ว หอมหวนๆเลย
เริ่มหนาวมาแล้วลมเย็นช่วย
ในการครับผมแต่เก่ามีแต่ยำแมงกะพรุนมื้อนี้ก้อยครับ เฮ้ย
ครับเดี๋ยวทำนี่กัน เดี๋ยวแล้ว
เราคำบวงอยู่ครับ นี่ครับบอลดังกินกลางเดินเลยครับกลางทุ่ง เก็บผักยัง อยู่นานบ่ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ ครับจวดก่อนจักหน่อย
โอ้ นี่แม่งหยังที่แม่งกับพุ่นเอาในสางเขาอินวะ
เฮ้ยเหมือนเดิมมันแหละ
เขาเอิ้นกินเอียงก็นอนกลางดินกินกลางทราย ดีนะไม่มีมดแดง
กินแล้ว
มันกดงำดากเลยนะ
<laughs>
ใจไม่เข้ากันเลย
นี่กันเว้ย
ก็ประกอบนะ
แล้วกอกแซบอยู่ต้นก็ไปเอามาอยู่ดอก
เวลาย่ำโบเวลาเคี้ยวมันจะกรอบๆเลย
เออมันจะกึดกึดดี
งั้นพี่มั่มบอกเนาะ
<laughs>
หมายถึงเลยนะเจ้
ครับผม ยาวเลย
ยกมา
มันดำแล้วใช่ไหม แต่เลยเขาฉีดวัคซีนมันจะมือที่สอง เลยบ่เอาครับช่วง มือใหม่เป็นละ
นี่ผลเจียงบ่เฮ้ยวัคซีนทุกมา
ไปซื้อเลยก็ทั้งเลย ได้ยี่ห้อดี ไฟเซอร์อย่างเดียว
ไฮเตอร์
เออ
โอ้ยตั้งว่าแต่ เขาเข้าผลิตมาแล้วโอ้นี่เฮ้ย แม่งกับพุ่นไหมกึดกึดดีป่ะ เหมือนพี่หม่ำว่าใหม่ๆอย่างนี้กึดกึดเลยนะ ไปไหนครับบอกไม่
ไม่กันให้ไหลอยู่ตรงนี้
กรอบ ชอบ คำจำเหมือน
กรอบกรุบกรุบดีครับผม
ตอนหอยเหี่ยวมากหอยภูเขาโอ้ยหอยย้ำแล้ว <laughs> เมา
ผู้ใดเพิ่มเบียร์บ่ เห็นเมา
โอ้ข่อยว่าอันข้อข่อยคือมีลิ้น
<laughs> หอยหอม
หอยหอมเหมือนหอยดินอยู่
หอยหอมนครนายก
หอยภูเขาไฟ หอยจุบไง
ขาเขาเงาซื้อ
มันเบียนเดา มันเป็นขั้นข้อเราขั้นข้อจะหินนี่หรอก ลิ้นแข็งเขาเมาหัวที่ ทำกันเราก็เบียร์เงี้ยเราไม่เคยเบียร์ครับ
มันบ่สุกก็ซื้อเขาต้องต้มก่อนยังไปย่าง
เนาะ
ให้พิสูจน์
แล้วมันอยู่ว่าคือหอยจูบบันเท่าตัวเอาหอยจูบมีหลายอยู่เนี่ย เราไปกินลงน้ำแล้วไปที่นี่ โอ้ยนี่ลูกเดือด มีฟง
ลองมึงครับ ใส่กรอกใส่บกกอก
มือกินกับแก้นะ
เออเนี่ยคน นอนหน้า คนขยัน
จะไม่ร้านร้านคุณก็หนาบ้านหรอก
ใจบ่ด้านพ่อจิมเนาะ
เงียบสงบดีครับ
อืม
ผู้มักนอนเว้นเหงา อยู่ผู้เดียวบ่ได้หรอก
อืม
เงียบเพราะได้ยังดี นี่ปลาสนวนไอ้แอมันมาใส่ปีนตายยังแม่นท่านใดอยู่เด่นอยู่ หวยมันลูกมันรุ่น ตำรวจเราได้คู่มือ แม่นมันทิพย์หรือวะ ดาแม่นดิเจ้าขึ้นตายเทิงมัน ไม่มีใส่บุ ลูกมันกำลังพอดีเลี้ยงเลยหนูแต่ละหม่องเดี๋ยวนี้
อืม พริกกำลังพอดีกินครับ
เอาเลยครับ
อืม
ว่าเดี๋ยวเบียร์นั่นปลูกอยู่น้ำ
อืม
เอาไปปล่อยหนองบอกเพื่อนเราคันบ่เอาเครื่องมาสูบมา มันที่เขียนเบิดล่ะเดี๋ยวเบิ่งกันน้ำก็สิตายเบิดล่ะแดดจังนวลสิบ่ฮอดสงกรานต์ดอก
อืม
ปล่อยลงหนองเทิงหนองไก่ก็แล้วแต่ โครงการปลาดุกเพิ่นปลาคอเพิ่นซื้อมามีรุ่นเก็บโลเนี่ย
โลยังกินบ่คุมเรีย
เต้นออกเบิดเนาะปลาคอให้ถึงน้ำ
อืม
ผู้ไทยบ่ปล่อยลงได้มั้ย
น้ำมันหน่อย
เป็นออกจากนี่
ปลาดุกมันอยู่เนาะตอนมันตายข้างล่างมัน น้ำมันขุ่น แต่มัน
อืม
มันถึงยามหนาวพอดีมันนั่นบ่กินเนี่ย
อืม
เพราะว่าเริ่มเรียกใส่ยามหนาวมาเลยนี่
เหงา แต่ว่าน้ำหนองมันคือปูอ่ะป่ะ
ใช่
เงียปูนี่โอ้ยใส่เบิ่งห่วยว่ามันสิสวบบ่มบับบ่มบับ มันไป
หลายบ่ ได้ซื้อมาหลาย
เดี๋ยวเพิ่นนี่ว่าตัวเฮาอันอยู่หม่องหลวงพ่อนายคุกลั่นทุ่มเห็นบ่ หนูตกไงว่า เนี่ยหาหนูออกเกี่ยวเกี่ยงเดี๋ยวเบิ่งอยู่ตีนนางลายอำไพวันงูสิง หลงเนาะ มันเป็นท่อนๆนะ
โอ้
โอ้ว่ะ
มื้อ
เพิ่งไปว่าได้ไม่ไผ่ <laughs> ลำ
บ่
พ่อแต่งูดูเฮ้ยเฮา
มื้อยาใหม่ๆมื้อเห็นกันกับเจ้าหั่นบ่ ยิงอยู่หั่นแหล้ว
มันติดแล้วมันติดบ่วงลุงป่องเอา
แต่ว่าสามเที่ยที่ว่ายิงบ่แตกนั่น
อืม
พะแยงแล้วตั้งแต่มือหนูใส่บ่วงมันลงมา ห้อยหมุนเอเรียอยู่มัน
ตูแยงเนาะ ยิงสามเที่ยมันบ่แตกนะครับ
โอ้
นี่เห็นเทิงตู่ขึ้นนี่อยู่ดอนนั่นเดียวนั่น หวยหนูนี่พี่หยาค่าขึ้นมีแต่หวยหนูเอเรียเลยลูกมันนึกว่า กวางไว้ที่กวางว่าเขาคือกวางไว้ห่วยดอกแจ๊บจนเบิดห่วย ยิ่งกับบ่ออกได้มาพัดไม่เต็มคืนนี่ปืน ว่ามื้อนี้ยังสิเดียนแกล้งคักแล้ว มันเนี่ยพุ่นขึ้นละคน
ผมขึ้นนะฮะ
โลโก้คือเงินเหรียญบาทรุ่นเก่า
อืม
เห็นบ่ เงินเหรียญบาทใหญ่ไหมเฮ้ย
อืม
บ่เห็นแต่เก่ามันมีอยู่เด้แต่ว่าสมุนจังแท้ โอ้ลืมอยู่ชลบุรี เดี๋ยวไปอยู่ผมเที่ยว ช่วงแจ้งมา ด้วยกันครับ กึดดีนะ
มันกึดดี
มัน12 13ขวบมัน
นะครับลองเบิ่งครับ ก้อยใส่บักกอก อันนี้แบบสดเด้อ
เฮ้ยใส่บักกอกเข้ากันได้ไหม มันกับพุ่นไหมใส่กับก้อยไปเที่ยวห่วง เขาจับเล่นเบิ่งในสารคดีอยู่มันก็โพดก็โพดแต่ว่านประว่านหน่อยคือ เจ้าป่าสลามนี่เคยเฮ็ดกินอยู่เด้เฮาไปตั้งแต่จบม.3ใหม่ๆพวกไปครับเฮ็ดงานไปคัดทุเรียนอยู่
ภาคใต้บ่หรือว่าจันทบุรี
อยู่ชุมพร ประตูภาคใต้ กับพี่น้องเขาจึงพวกคิดเงินน่ะเข้าไป ลมเป่าคัดใส่ของดีบ่ได้กินดอกบ้านเฮา เขาตู้คอนเทนเนอร์ ติด อะไรเย็นเจี๊ยบพุ่นแล้วส่งออกนอกอย่างเดียวของพวกตกไส้ลงมาให้กินไม่ได้
แม่นอีหลี
อ๋ออีหลีแม่ พอมันโยนใส่โอ้โห ทั้งมาเขาไม่ได้กินของแถว มีทุเรียนเมืองนนท์ล่ะ หน่วยละหมื่น
ครับ
เกินลูกหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ต้นสูงๆนะ แต่หน่วยหน่อย เอิ้นแบบ
โอ้
อิหยังกันเนาะพันธุ์อิหยังวะหน่วยมันแพง
มีกันยาวกันยัง เมืองนนท์ก็ไปแห้งแล้ว เกินลูกละหมื่นเนาะสั่งจองไว้พร้อมไหม กาฬสินธุ์บ่มีบ้างปะ
คือน้องแซงเขาเนี่ย
บ่เห็นเป็นผลผลิตมากเที่ยงอากาศมันบ่ได้เฮ้ย
ได้อยู่ตอนบ่ดก
คันแม่นปลูกอยู่ทางด้านเม็ดคืออยู่ทางใต้ๆลูกๆมันซั่นตอนเป็นพื้นที่ สงวนเด้ปลูกบ่ได้นะ แห้งแล้งคุมื้อเฮ้ย หอมหอม โอ้ดีเขาจกมาแล้ว หาทางอย่างไฟแตกภาคนึง
เหรอ
กางมุ้งไว้ว่ามัน
เลี้ยวพาเขียนเอาไว้ย่ำยางย่ำแรงเนี่ยข่อยไปยิงหนูข่อยตอดดังแห้งไปเลยก็ยาวมัน
ยามนอนว่ามุ้งใจที่พันตา
แบบน้ำ
รายการครับผม กับแก้มมันพร้อม กับข้าวก็ได้
จังได๋ก็กลับหมอง หนูข้าวพวก
รายการของเราครับผม
ตอนนี้มันยังกินเครื่อง มันปล่อย
นี่สดน้ำเข้าไปน้ำครับมันจัง กลมกล่อม
เนื้อมันมาดูดพวกเครื่องนะเราต้องตักน้ำใส่น้ำ อันนี้มันดูดแบบ โอ้ยเบื่อเอาไก่เรื่องมือเนาะ หลายมือเลย แต่มือน้ำไปพุ่น แล้วว่าอยู่หันบอกคนอยู่ได้หรอ
บอกคนไปอยู่ดิ
เรื่องว่า เอาไก่อยู่ มันได้ตีไก่แก่ แถวสะอยู่เนาะ
จัง มึนตัว
มันเห่าแล้วเดี๋ยวขวางกันขังไว้ในโกงแล้วมาหอด
เห่าตัวห้องยินเสียงไก่
เห่าแล้วเห็นไก่แม่ว่าอะไรห้วย ต้องการ ผสมพันธุ์นะของคน
โอ้ครับเดือน อื่นมือฮื้อกับวันพระวันศีลใหญ่ตัวนี้ครับก็จะเต็มดวงแล้ว บรรยากาศดีครับ
วันพระเขาไม่ขาสัตว์ว่ะ เนี่ยพระว่าต้องสันว่าได้ว่ะ
อ๋อกับ ลวกผักลวกอะไรนะครับเพิ่นเนาะ
อ๋อโอ้กินจีมื้อนั้นวันเถาะ
ห้ามฆ่าสัตว์ เอามา
ครับผมสวัสดีครับโอ้ใบทักทายเชียครับ
บี
อัน รอบนี้อันมีแต่ปลามายลาบครับ
อืม
โอ้มันมาเหล่นทงน้ำครับไอ้บ่าวเพิ่นอ้าว3 4 เด้เด้ครับผม
เด้เด้
เดี๋ยวโครงการครับข้างหน้าเฮ็ดสนามฟุตบอลนะสนามฟุตซอลล่ะ
อ้าวลืม ตรวจเลขก็เลยเช็คเลขก่อนครับ
อ้าว
เนาะวันนี้วันหวยออกก็เลยครับผมจะดีมีแห้งครับผมพอกันไหม
แหม
เดี๋ยว เดือนมืดก่อนครับช่วงนี้มันเดือนแจ้งเดี๋ยวสิมา พักแรมล่าหนูน้ำเพิ่นอยู่
ครับ มื้อหน้าเอาปลาโลมามายำเด้อ
โอเคโอเค ได้เลย
แม่ อย่าปาดเตาเพิ่นออกเด้
<laughs>